วาฬเบลูก้าตัวนี้ครับที่เรียกได้ว่าเป็นวาฬสายลับผู้โดดเดี่ยว ตอนนี้ครับมันได้จากเราไปแล้ว ที่อ่าวทางตอนใต้ของนอร์เวย์ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีอายุมากกว่านั้นด้วยซ้ำบริเวณอ่าวริสวิกาครับทางตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์พ่อลูกคู่หนึ่งครับที่กำลังออกไปตกปลาได้พบกับซากวาฬเบลูก้าครับวาฬตัวนี้มันมีชื่อว่าฮาวาดิมีหรือที่รู้จักกันในฉายาวาฬสายลับรัสเซียอายุอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีครับลอยเป็นซากอยู่นอกชายฝั่งสร้างความสะเทือนใจให้กับนักอนุรักษ์และก็ผู้ที่คอยติดตามเรื่องราวของเจ้าวาฬตัวนี้ครับ วาฬเบลูก้าตัวนี้ครับอย่างที่เราว่าไปตอนต้นมันมีชื่อเล่นว่าฮาวาดิมีมันปรากฏตัวครั้งแรกพร้อมกับสายรัดปริศนาที่มีข้อความ Equipment Saint Petersburg ครับที่ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดว่ามันอาจเป็นสายลับที่ถูกฝึกโดยกองทัพเรือรัสเซีย ทางองค์กรมารีนไมล์ครับซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่คอยติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าวาฬตัวนี้ครับก็กล่าวครับว่าฮาวาดิมีไม่ได้เป็นเพียงวาฬเบลูก้าเท่านั้นมันเป็นสัญญาณแห่งความหวังสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงและยังเป็นสิ่งเตือนใจถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับโลกธรรมชาติด้วย ชื่อฮาวาดิมีของเจ้าวาฬเบลูก้าตัวนี้นะครับก็เป็นการผสมคำระหว่างฮวาวในภาษานอร์เวย์ที่แปลว่าวาฬครับและบวกกับคำว่าวลาดิมีร์ของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซียครับซึ่งเจ้าวาฬตัวนี้นะครับถูกพบเห็นครั้งแรกนอกชายฝั่งทางตอนเหนือของนอร์เวย์ในปี สองพันสิบเก้า อย่างที่ว่าไปตอนต้นครับตอนที่เจอมันเนี่ยก็มีสายรัดติดอยู่ที่ตัวมันและก็ดูเหมือนจะมีอุปกรณ์อื่นๆติดตามมาด้วยแถมยังมีคำว่า Equipment Saint Petersburg หรืออุปกรณ์ Saint Petersburg ครับทำให้เกิดกระแสคาดเดากันว่ามันคือวาฬสายลับถึงแม้ว่าทางการรัสเซียครับจะยังไม่เคยออกมาชี้แจงอะไรกับเรื่องนี้แต่ฮาวาดิมีก็กลายเป็นที่รักของชาวนอร์เวย์ไปซะแล้ว เจ้าหน้าที่นอร์เวย์ก็เล่าครับว่าฮาวาดิมีมันอาจจะหลบหนีออกจากที่กักบริเวณและก็ได้รับการฝึกโดยกองทัพเรือรัสเซียเนื่องจากดูเหมือนมันจะคุ้นเคยกับมนุษย์เป็นอย่างดี หลังจากพบร่างของฮาวาดิเมียร์นะครับซากของมันเนี่ยก็ถูกยกขึ้นจากน้ำด้วยรถเครนและถูกนำไปที่ท่าเรือใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบต่อไปครับ เซบาสเตียนสแตรนครับนักชีววิทยาทางทะเลก็บอกครับว่า เราเนี่ยสามารถนำร่างของมันกลับมาได้แล้วและนำไปไว้ในพื้นที่ที่เย็นเพื่อเตรียมการชันสูตรโดยสถาบันสัตวแพทย์ซึ่งจะสามารถช่วยระบุได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวาฬตัวนี้ พอตรวจดูเบื้องต้นครับก็พบว่าไม่มีร่องรอยอาการบาดเจ็บร้ายแรงจากภายนอกบนตัวมันเลย ซึ่งเซบาสเตียนสแตรนนะครับเขาก็ได้ติดตามการผจญภัยของฮาวาดิเมียร์มาในช่วงสามปีที่ผ่านมาในนามขององค์กรมารีนไมล์ครับเขาก็ยังเล่าต่ออีกว่านี่มันแย่มากเลยเพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมยังเห็นมันสุขภาพดีอยู่เลยดังนั้นเราต้องค้นหาว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่กันแน่และวาฬเบลูก้าที่อาศัยอยู่ในน่านน้ำทางตอนเหนือของกรีนแลนด์นอร์เวย์และรัสเซียมักจะมีอายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปีเลยทีเดียว Hvaldimir ครับมีความยาว สี่จุดสอง เมตร หนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม และคาดว่ามีอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ มีผู้พบเห็นเจ้า Hvaldimir ในชายฝั่งหลายแห่งของนอร์เวย์เลย และก็เห็นได้ชัดว่ามันเชื่องมากๆ และสนุกกับการเล่นกับมนุษย์ด้วย เอาจริงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่วาฬสายลับอะไรก็ได้ แต่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเจ้าวาฬเบลูก้าที่มีชื่อว่า Hvaldimir มันคือวาฬบำบัดที่คอยมอบความสุขให้กับมนุษย์ก็ย่อมได้ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ